นี่ครับพี่น้อง โลมเลยครับพี่น้อง เปลือกหอยครับ อันนี้จะเป็นหอยเชอรี่ครับเน่าแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ เป็นวันที่ 3บ่พี่น้องวันที่3พฤษภาคมครับ ได้เวลาเฮาสิมา ว่านข้าวครับพี่น้อง แต่เฮาต้องไถก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่ามัน มากับลุงครับมื้อนี้ครับเพิ่นไถอยู่ครับ ที่แล้วตอนไหนก็บ่รู้ครับนี่ครับผมถ่ายเบิ่งครับ เอาเฮารถไถหน่อยไถเนาะครับเฮาบ่ต้อง ตอนแรกเอารถไถใหญ่เนี่ยครับไถหดครับผม อันนี้เฮาสิหยอดข้าวเฮาเอารถไถหน่อยครับไถ แล้วเฮาก็หยอดข้าวครับหยอดเป็นคุ้มเป็นคุ้มเลยมีเครื่องเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งพี่น้อง ไปครับติดตามไปเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต่อไปครับพี่น้องว่า เขาจะไถแล้วตอนใดครับ แล้วหว่านข้าวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะพี่น้อง เดี๋ยวไปไถหุ่นก่อนครับผม ไปครับ เซาเมื่อยพี่น้อง เมื่อยครับ เฮาเมื่อยเฮาก็เซาครับ พักแป๊บนึง แล้วเซาเมื่อยเฮาก็ลุยต่อพี่น้อง มีคนเอาน้ำมาส่งพี่น้องเบิ่งครับ นะครับลุง
ได้ปลาอยู่หนองอันนี้ หนองไอ้ ข้างเคียง
ครับ จับไปเลยเนาะ
ว้าว
มันเป็นหนองน้อยๆ นี่ครับ มีคนมาเปลี่ยนแล้วพี่น้อง ไปต่อครับ อีกบ่โดน อีกบ่โดนพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่ครับ คนบ่เคยเฮ็ดมันก็เมื่อยธรรมดาแหละเนาะพี่น้องเอ้ย นะ อย่างนี้ก็บ่เคยเฮ็ด เดี๋ยวต่อไปก็สิได้เฮ็ดแล้วครับ บัดนี้เบิ่ง ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดนะครับ เฮาอยู่ซื่อๆก็ หาเฮ็ดดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวผมนั่งพักก่อนสักคราวหนึ่ง ให้เพิ่น กินน้ำพี่น้อง มีคนเอาน้ำมาส่งครับ น้ำแข็งพร้อมเบิ่ง โอ้ย เครื่องชูกำลังว่าซั่นว่าครับ บ่แม่นเครื่องชูกำลังเลย เครื่องชูกำลังครับนี่ 750 โฆษณาให้พร้อมนะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง กินน้ำกันครับ เมื่อยๆ กินน้ำเย็นๆ ก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เลือดอีกครับ เบิ่งครับ ไถนาเบิ่ง ในรอบ 10 ปีมั้ง ผมไถนาเลือดพร้อมนะ ได้แผล ได้แผล นะครับ กำลังใจผมพี่ครับ โอ้ย เพิ่นนั่งเพิ่นสบายปานหยังเบิ่งครับ เอาน้ำมาส่ง มีหน้าที่เอาน้ำมาส่งสิครับ เบิ่งนี่คนนี้ครับ ครับ ปวด ยกโป้พร้อมไหมเนาะ ครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปพี่น้องว่าผมสิไถจักโมงวันนี้เนาะ สิแล้วตอนไหนจั่งค่อยว่ากันใหม่ครับผม โอ้ เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย นะ มาอีก ไอเตอร์พี่น้องเมืองครับ ไอเตอร์อยู่ครับสองคนครับซาเล้ง ไปเรื่อยๆครับโอ้ ยอดดีเลยครับ งานเนี่ย แดดก็ฮ้อน นี่ครับ เดี๋ยวนี้ โอ้ย พักยกก่อนครับ พอดีมีคนมาเปลี่ยนแล้ว พักยกกินน้ำครับ ไปเท่าละหน่อยละหน่อยครับเมื่อยแห้ง โอ้ยไม่ธรรมดาเลยครับเฮ็ดนาเฮ็ดนาเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเวลากินข้าวกินเหลือเด้อพี่น้องเนี่ย กินนั้นเมื่อซูเมดด้วยครับ โอ้ยเมื่อยดีครับ กินน้ำก่อนครับเมื่อย โอ้ยนี่ไงน้ำเย็น เบิ่งต่อไปครับพี่น้อง โอเค ก่อนเมื่อยอยู่ โอ้ย เมื่อยพี่น้องใกล้แล้วครับใกล้แล้ว สุดท้ายแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวจะปิดเกมแล้วครับนี่ครับ สุดท้ายแล้ว บรรยากาศ คนนั่งอยู่เถียงหน้าผมคนนั่งอยู่เทิงผมนะผมคนนะครับเอ้ย สบายปานหมาครับ นี่ครับ นะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตอนหยอดเขานะครับคันเรียนี่เดี๋ยวก็ไปหยอดเขาครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งตอนหยอดเขาเนาะ ครับ ตามเป็นแนวนี้ครับ เดี๋ยวเวลาหยอดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง เอาไหน ขึ้นอีก สุดยอดเท่เลยพี่น้องเมืองนี้ครับ ได้เรียบร้อย นี่ครับเบิ่ง นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ใส่อะไร เมื่อกี้ผมใส่สลักนี้ เป็นลักษณะนี้ครับ
โอ้มันก็เป็นง่ายได้ คิดเลยดิ
อันนี้ขับไปอย่างเดียวครับ กะเอาว่าแถวเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปเลยครับพี่น้อง
กูก็บ่ได้เอามาละยาย แบกกระสอบไปแล้ว
ทีมงานเรา โอ้ยหนาวขึ้น นี่ครับลุง มือฉมังครับนี่มือฉมังเบิ่งครับหนาว
เมื่อยแล้วสิตายแล้วเนี่ย
<laughs> เมื่อสิตายแล้วนะครับ ธรรมดาครับก็ต้องเมื่อยแหน่จักหน่อยล่ะ ผู้ใดว่าบ่เมื่อยบ่แม่นเด้อพี่น้องเบิ่งครับ
เฮ็ดเป็นหน้ามันยากลำบากส่ำใดอยากกินข้าวก็กินให้มันเป็น
กินบ่เป็นหรอกครับกินแค่บ่เหลือจักเม็ดแค่นั้นครับผม นี่ครับ นี่ครับมันก็จะเป็นห้องแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับ มันก็เป็นงานของมัน สุดยอดเลย เขามันก็จะลงเป็นเขาเป็น ฟอเป็นฟอนะครับประมาณสัก 7-8 เมตร9 เมตรนะพี่น้อง <coughs> นี่ล่ะ พี่น้องเห็นเขาครับ พี่น้อง มีคนลงพี่น้องเป็นแถวนะพี่น้องว่าอะไรเป็นอะไร เป็นแถวเป็นแถว สุดยอดเลยครับ นะ แล้วไกลเรือเดี๋ยวผมให้เบิ่งทีนึงพี่น้อง เป็นใจของมัน มันสิหยอดลงแล้วมันก็สิกบไปนำเลยครับ บ่ได้เป็นจุ่มเป็นจุ่มครับมันจะเป็นแถวพี่น้อง เป็นแถวเป็นแถวเลยพี่น้อง สวัสดี ยามเช้าพี่น้อง นี่ครับช่วงท้ายรายการนะครับผมไปเบิ่งครับบรรยากาศช่วงประมาณ 7 โมงครับผมเมื่อวานนี้บ่แล้วก็เลยมาต่อมื้อนี้แล้วแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วเมื่อกี้นี่ครับ ผมไปถ่ายเบิ่งช่วงท้ายเนาะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิเปลี่ยนล้อแล้วครับ กลับบ้านครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับนี่เลยครับหยอดเข้ามาเนี่ยสำเร็จลุล่วงครับผม คนตรวจงานครับผมยางตรวจว่าเรียบร้อยดีว่าครับเบิ่งครับ โอ้ยคนยางตรวจงาน ยานได้งานบ่เรียบร้อยได้อพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งครับ <laughs> อ่ะพี่น้องจังไดกะ คลิปหน้าต่อไป ผมสิเฮ็ดหยังก็ค่อยเบิ่งเนาะครับว่า สิเฮ็ดหยังต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง ผ้าเลยครับผม ตอนเช้า โอ้ย กลับบ้านพี่น้อง